หลายคนคงวาดฝันวันวิวาห์วันแห่งความสุขของตนเองกันไว้ใช่ไหมคะ อยากรู้กันไหมคะว่า แบบนี้เหล่าซุปตาร์เขาจะจินตนาการงานวิวาห์ในฝันไว้อย่างไรกันบ้าง
เพลงซึ้งๆ แต่งตัวธีมคลาสสิกคลาสสิก
ชอบแบบว่าอย่างคริสที่เขาจะมีแบบเป็นโบสถ์ที่มันจะมีเจ้าบ่าวเจ้าสาวมาแบบว่าอะไรเงี้ยมันดูแบบสวยดีมันดูเหมือนเป็นเจ้าหญิงเจ้าชายดี คงจะทำคล้ายๆแบบนั้น
คงอยากได้เป็นแบบแนวอโลฮา เป็นอะไรแนวๆนั้นนะคะ ใช่ค่ะ
ทุกอย่างดูสบายๆ ดูพริ้วๆ น่าจะดี
อยู่ชายทะเลอะพี่ตอนเช้าเราก็จะถ่ายรูปกันนะ แล้วก็ตอนกลางคืนเราก็ มีปาร์ตี้กันนิดนึงอะไรอย่างงี้ฮะ
สนุกสนุกอะค่ะละเริงฮิปฮอปทีมนี้แหละ เป็นคนแบบแมนๆด้วยแหละ
บอกกันหน่อยได้ไหมคะ ว่าอยากจัดงานแต่งของตัวเองที่ไหนกันบ้าง
ผมชอบความเป็นอะไรที่มันเรียบๆธรรมดาอยู่แล้ว
ริมทะเลหรือว่าอะไรที่มันดูแบบเป็นโรแมนติกโรแมนติกมากกว่าอะไรเงี้ย
ที่ทะเลค่ะ แล้วรู้สึกว่า แต่งที่ทะเลมันน่ารักอ่ะ มันแบบดูจัดงานแบบมันไม่ปิดด้วยเป็นงานเปิดอย่างเงี้ยแล้วก็จัดแบบเก้าอี้แล้วก็มีทางเดินให้แบบแต่งงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันน่ารักดีชอบ
ริมทะเลช่วงเย็นๆ ลมกำลังดี พระอาทิตย์กำลังตก โอ้โหโรแมนติก
ก็ชิลๆครับ
คือริมทะเลแบบบ้านหลังเล็ก ๆ ไม่ต้องใหญ่มากครับ แค่นี้ก็โรแมนติกรักตายเลยครับ ถ้าเจออย่างนี้นะ
ลานไอซ์สเก็ตแปลกดีค่ะ
ขอล้วงลึกอีกหน่อยนะคะ วาดฝันคู่ชีวิตในอนาคตจะทำอะไรให้บ้างในวันวิวาห์
ทำไงก็ได้ให้เราร้องไห้
รักเราดูแลกันไปแค่นั้นก็พอแล้วครับ
เจ้าบ่าวทำอะไรให้จากใจหนูก็โอเคแล้วค่ะ หนูไม่ได้เรียกร้องว่าอยากได้อะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไม่ต้องมีเซอร์ไพรส์อะไรหรอกครับ เพราะว่าผมว่า ถ้าสมมุติวันหนึ่งเราแต่งงานแล้วเราต้อง เราอยู่กับเขาแล้ว ผมว่าเขาคือของขวัญที่ดีที่สุดสำหรับเรา ไม่ต้องมีเซอร์ไพรส์เพราะนั่นแหละคือเซอร์ไพรส์สำหรับผมในชีวิตละ
ทะเลก็ได้ครับ ไม่อยากอะไรนะครับ ก็อยากให้เขารักเราคนเดียวไปนานๆ แค่นั้นพอครับผม
ก็ยังคิดไม่ออกครับว่าจะเอาอะไรมา เพราะเรายังไม่รู้เลยว่าในอนาคตจะเป็นยังไงครับ
ไม่ต้องเซอร์ไพรส์หรอกค่ะแค่ ขอให้ คนที่จะมาเป็นแฟนเราเนี่ยเขาเป็นคนดีก็พอแล้วค่ะ
สุดท้ายในฐานะซุปตาร์อยากให้ซุปตาร์คนดังคนไหนมาร่วมงานเป็นพิเศษไหมคะ
คนที่รู้จักคนที่เคยทำงานด้วยกัน พี่ๆน้องๆเพื่อน ใครก็ตามที่เคยทำงานด้วยกัน ใครก็ตามที่เคยมีความสัมพันธ์ด้วยกัน ก็อยากจะเชิญครับ
อยากจะเชิญพี่เบิร์ดนะครับขึ้นมาเป็นเกียรตินะครับผมถ้าเป็นไปได้นะพี่ <laughs> นะฮะก็มาร่วมงานกันหน่อยแล้วร้องเพลงให้ผมฟัง เพลงคู่แท้คู่แท้
ก็คงเชิญเพื่อนๆเดอะสตาร์9หรือว่ารุ่นพี่เดอะสตาร์ด้วยกันเนี่ยแหละค่ะไปอะไรอย่างนี้ค่ะ
เพื่อนผมก่อนเลยแล้วกันทุกๆ คนเลยที่แบบเคยรู้จักกันนะเริ่มได้จาก AF8 เลยก็ได้ ถ้าได้ไอดอลของเราได้รุ่นพี่ที่แบบเราเคารพเราชื่นชมเขาในผลงานของเขามาร่วมงานเราด้วยก็น่าจะเป็นอะไรที่แบบเราปลื้มใจเหมือนกัน
ไม่เน้นครับ คือแบบเอาแบบแค่คนรู้จักพอครับผม อยากร่วมงานกับพี่พลอยเชอร์มานครับ
เป็นเพื่อนเพื่อนในวงการก็บ้างนะฮะแล้วก็เพื่อนๆนอกวงการด้วยอะไรอย่างนี้ครับ ก็อยากให้มาร่วมยินดีกันด้วยถ้าเกิดถึงวันนั้นจริงๆนะฮะ
นักร้องแบบ เจ๋งๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไอ้เรียนาบิยอนเซ่อะไรอย่างเงี้ยเออเราคงดีใจ
เป็นอย่างไรกันบ้างคะกับภาพวาดฝันวันวิวาห์ของเหล่าซุปตา มีของใครตรงกับความฝันของคุณผู้ชมกันบ้างไหมคะเนี่ย